ช่วงนี้หน้าฝนมีพายุบ่อย เดี๋ยวผมจะตัดต้นมะม่วงที่บ้าน ซึ่งมันอยู่สูง
ผมจะใช้เลื่อย Osuka ชุดนี้ก็จะเป็นเลื่อยบาร์8นิ้วเนาะแล้วเขาก็จะให้ก้านต่อมาด้วย ก้านพวกเนี้ย ต่อกันแล้วยาวได้สูงสุดประมาณ 3 เมตรเนาะเราก็ยืดแขนขึ้นไปก็จะทำให้เราตัดได้สูงสุดราวๆ4เมตรกว่าๆเลย ผมเตรียมแบตเตอรี่มาแล้วก็จะเป็น 7.5 mAh ก้อนหนึ่งแล้วก็ 4 mAh ก้อนหนึ่งน่าจะเหลือๆ
การรวมร่างของเลื่อยโซ่ตัวเล็ก Pumpkin 8 นิ้วกับก้านต่อ ตัวนี้หดสั้นสุดก็คือตอนนี้เนี่ยจะยาวอยู่ที่ 1.7 เมตร แต่ว่าถ้ายืดออกสุดเนี่ยจะไปได้ถึง 3.2 เมตรเลยนะ การต่อเนาะตรงนี้ มองดูข้างในมันจะมีขั้วสัมผัสไฟฟ้าอยู่ให้เราเล็งให้ตรง แล้วก็หมุนเข้าไปตรงนี้มันจะมีขีดเขียนว่า stop ดัน ให้ถึงขีด stop แล้วเราก็มาล็อกตรงนี้ อยู่ละ ปรับมุมตรงนี้ได้ด้วย วันนี้เราจะมาตัดกิ่งต้นไม้ ตรงนู้นสูงประมาณ3เมตร50โดยใช้เลื่อยโซ่ pumpkin ตัวเล็กตัวนี้ แต่ว่าวันนี้เรามีก้านต่อละ คราวที่แล้วเราไม่มีก้านต่อเราต้องปีนขึ้นไป มา วันนี้มา ตัดแบบไม่ต้องปีนต้นไม้ละ ฮึบ คราวนี้เราจะตัดกิ่งนู้นน่าจะสัก4เมตรได้ไหมนี่คือสุด ทุกข้อแล้วนะเฉพาะก้านนี้ก็3เมตรเนาะ ไปลุยเอ้ยอ่ะ ว้า ต่อไปเราจะตัดกิ่งนี้ ลงก่อน เราจะถอดก้านออกแล้วใส่แบตเตอรี่เพื่อไปตัด ทอน กิ่งที่เราตัดลงมาเมื่อกี้
ต้องย่อยก่อน เดี๋ยวเทศบาลไม่เอาไปทิ้งให้
ว้าว ตัดง่ายมากเลยด้วยน้ำหนักของมันเนี่ยไม่ต้องกดเลย วางลงไปเฉยๆ เนี่ยแล้วมันง่ายตรงที่มันทอนได้เนาะ ว้าว นี่ตัวเลื่อยเอโซ